เป็นไทรอยด์อยู่ก่อนแล้วมึนมึนแบบเหมือนภาพจะตัดหัวใจก็จะเต้นแรงมากเป็นบ่อยๆแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วความดันก็สูงด้วยไตรกลีเซอไรด์อ่ะสามร้อยกว่าแล้วก็ธัญลักษณ์อุดมวิทยาโพไข่นะคะชื่อเล่นชื่อหมูทำธุรกิจเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะคะตอนนี้อายุห้าสิบเอ็ดแล้วค่ะเป็นคนกรุงเทพนี่แหละค่ะแต่ตอนนี้ไปปักหลักอยู่ที่ปทุมธานีเปิดโรงงานอยู่ที่นั่นก่อนที่จะมาได้ทานตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นไทรอยด์อยู่ก่อนแล้วแล้วพอดีเนื่องจากว่าช่วงมาปีเนี้ยต้นปีรู้สึกว่ามีอาการมึนๆอยู่บ่อยๆแล้วก็มึนๆแบบเหมือนภาพจะตัดอ่ะพอจะเป็นตรงนั้นอ่ะหัวใจก็จะเต้นแรงมากเลยเหมือนกับจะเป็นลมอ่ะแล้วมันไม่ได้เป็นครั้งเดียวมันเป็นบ่อยๆแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วแล้วด้วยความที่บ้านอ่ะมีน้องเป็นเบาหวานแล้วก็มีเครื่องตรวจความดันก็เลยลองวัดดูความดันก็สูงด้วยพอไปเจอคุณหมอก็เล่าให้คุณหมอฟังคุณหมอก็เลยบอกงั้นตรวจเลือดตรวจไตรกลีเซอไรด์
ชื่อ
แอล ดี แอล เอช ดี แอล ก็ตรวจมาเนี่ยเนื่องจากว่าไขมันในตับไม่เป็นอะไรแต่ว่าไตรกลีเซอไรด์อ่ะสามร้อยกว่าแล้วก็ แอล ดี แอล เนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าตัว เอช ดี แอล เนี่ยก็ต่ำเหลือแค่หกสิบเองคุณหมอเลยบอกว่าไตรกลีเซอไรด์นะน่ากลัวกว่าต้องแก้ไขตัวไตรกลีเซอไรด์เนื่องจากว่าอันตรายนะต้องเอายาไปกินแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นภัยเงียบเขาว่าอย่างนี้คุณหมอต้องงดแป้งงดน้ำตาลเลยขอกลับมาแก้ตัวหน่อยแต่ไม่ขอทานยาด้วยความที่เราก็ไปศึกษามาระดับนึงว่าอุ้ยไตรกลีเซอไรด์นี่มันถึงขั้นตายเลยนะทีนี้ด้วยความที่เรามาเจอ เค โอ นะคะมาเจอ เค โอ ในสื่อด้วยด้วยความที่เราอาจจะศึกษาตรงนี้มันก็เลยเด้งขึ้นมาบ่อยก็เลยลองซื้อมาทานพอได้สองเดือนก็ครบสามเดือนคุณหมอนัดตรวจคุณหมอบอกว่าอุ้ยมันลดเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเกือบเท่าเกณฑ์ปกติซึ่งเราโดดไปสามร้อยกว่าซึ่งอันตรายคุณหมอยิ้มแล้วก็บอกว่าเอ้ยทำได้ยังไงอ่ะก็ถือว่าได้ผลพลอยได้ตรงนี้ค่ะเต็มสิบให้สิบเลยค่ะข้างกล่องก็จะเขียนว่าให้ทานวันละเม็ดแต่เราอ่ะเรามีปัญหาสุขภาพแล้วก็เลยทานเช้าหนึ่งเม็ดกับก่อนนอนหนึ่งเม็ดเลยในหนึ่งกล่องเนี่ยมีตั้งสามสิบเม็ดคุ้มมากเลยนะคะมีสามสิบเม็ดเนี่ยทานได้ตั้งเดือนนึงเรารู้สึกว่าเนี่ยอันนี้เราดูมาดีแล้วเราถือว่าตอบโจทย์เราเลยล่ะค่ะตัวเนี้ยแล้วก็พอได้ทานแผงแรกนะคะพอหนึ่งแผงแรกเนี่ยอาการที่มึนแล้วก็มีอาการเหมือนจะวูบวูบจะเวียนเวียนอะไรเนี่ยแล้วใจสั่นเนี่ยก็หายไปเลยนะคะในภายในแผงแรกเลยอาการที่จุกจิกกวนใจอะไรที่ทำงานลำบากนะคะ เค โอ นี่ตอบโจทย์เราเลยนะคะชอบมากเลยค่ะ